หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
ชีวิตเด็กท้องนา เกิดมา ท่ามกลางสายลมแสงแดดอยู่กับพี่น้องร่วมท้องสองคนฝาแฝดท่ามกลางสายลมแสงแดดที่แผดเผาอยู่กลางทุ่งนา เช้าตื่นขึ้นตอนกวาย แบกไทยไปทุ่งวางมุงดำกลา กลิ่นโคลนจากควายติดกายหน้าอายขายหน้า นุ่งดำสวมดำไรค่า วาสนาภาพอาบจน เด็กท้องนา เกิดมาจึงเหมือนมีกาม ตากแดดหน้าดำชอกช้ำหัวอกเรือทน ถึงใครจะว่า ช่างเขาเพราะเรามันจน เกิดมาทั้งที่เป็นคนกลัวอะไรกับเรื่องจนมี ชีวิตเด็กท้องน นา ศึกษา ก็เพียงแค่ชั้นป สี่ อักษรตัวกอ ถึงห้อพอแล้วน้องพี่ จะจนคนแค้นหรือมีมิใช่อยู่ที่ปริญญา ชีวิตเด็กท้องนา ศึกษา ก็เพียงแค่ชั้นป สี่ อักษรตัวกอ ถึงห้อพอแล้วน้องพี่ จะจนก้นแค้นหรือมีมิใช่อยู่ที่ปริญญา
D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูหนังดัง ดอทคอม คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่